ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมา แกะกล่องรีวิวหนังกันเช่นเคยนะครับ คราวนี้ก็ถึง คิวเรื่องนะฮะ Suicide Squad นะฮะก็คือชื่อไทยคือทีมพลีชีพ มหาวายร้ายครับ ก็เป็นเนื่องในโอกาสที่ เขากำลังจะมี หนัง The Suicide Squad เป็นอีกอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ว่าได้นะเออจะจะบอกเป็นภาคต่อมันก็ไม่ใช่นะมั้งเพราะว่า มันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ได้เพราะว่าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนโทนของหนังไปเลยนะฮะคือ เปลี่ยนดาราเป็นบางส่วนนะครับจะมีบางคนที่ยังเล่นอยู่ก็คือพวก เอ่อมากอดล็อบบี้อะไรแบบนี้สำหรับภาคสองเนี่ยแต่ อันนี้เราจะมาพูดถึงภาคแรกกันดีกว่าเผื่อใคร อยากรู้นะฮะอยากรู้หรืออยากมีเก็บไว้นะฮะเพื่อเอาไว้สะสมนะก่อนที่หนัง อีกภาคใหม่เนี่ยมันจะมาต้องเรียกว่าภาคใหม่ดีกว่าจะเรียกว่าภาคต่อก็ไม่เชิง อ่า เพราะว่าทุกครั้งนะที่ จะมีหนัง ภาคต่อเนี่ยภาคใหม่กำลังจะเข้าเนี่ย ไอ้พวกหนังภาคเก่าเนี่ยคนจะเริ่มถามหาขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าบางคนอาจจะพลาดไปนะด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง อืมอาจจะ อย่างผมนี่บางเรื่องก็ไม่ได้ซื้อมั่งลืมมั่งไม่มีตังค์มั่งอะไรแบบนี้พอหนังภาคใหม่จะมาอ้าวมา ควานหากันตามกลุ่มกันใหญ่นะตามเว็บตามกลุ่ม ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะแต่นี้ผมซื้อไว้ นานแล้วเออเป็นหนังที่ผม ไปดูในโรงนะวันแรกแล้ว ผมชอบนะครับบอกว่าผมชอบนะครับถึงแม้หลายคนออกจะบอกว่ามัน มันห่วยนะครับเป็นหนังที่ผมติดตามมาตลอดเลยตั้งแต่ตัวอย่าง ออกมาแล้ว เพราะว่าผมชื่นชอบในตัว ทั้งดาราแล้วก็ผู้กำกับนะเดวิดเอเยอร์นี่ผมติดตามผลงานเขามา หลายเรื่องนะเป็นคนเขียนบทและผู้กำกับที่ทำหนังเกี่ยวกับพวก ตำรวจอะไรแบบนี้ได้ดีคนหนึ่งนะแล้วนี่ก็เป็นหนังฟอร์มยักษ์ยักษ์ เรื่องแรกของเขาเลย Suicide Squad แล้วก็มีดารา ชั้นนำนะ มากมายมันจะเป็น มาร์กอต ร็อบบี้ นะไจคอตนี่ วิลสมิธโจคินาแมน อุ้ยดาราแม่งเยอะเรื่องนี้ นะไวโอลาเดวิด วันนี้ก็จะมาทั้งสองแบบนะก็จะมีทั้ง ดี วี ดี ที่เป็น ทู Disc Special แล้วก็ Blu-ray Steelbook อ่าอันนี้มาสองแบบ อันนี้ ดี วี ดี เนี่ยผมซื้อมา ตอนที่มันวางขายแรกๆเลยนะนี่ราคายังติดอยู่เลย สามร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ ไม่ถึงนะตอนนี้แค่ร้อยกว่าบาทมั้ง เออ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะหาหาได้ง่ายหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจ เพราะตัวนี้ เป็นลิขสิทธิ์ของ Catalyst นะฮะ แต่ว่าตัว หนัง Warner ปัจจุบันเนี่ย เขาจะเป็นลิขสิทธิ์ของ เอ็ม พี โอ นะฮะ อันนี้มาดูอะไรก่อนดีมาดู ดี วี ดี ก่อนละกันนะครับ ดี วี ดี นี่ผมยังมีซีลติดไว้นะครับ อืมแต่ผมแกะไปแล้ว ผมดูไปหลายรอบนะเรื่องนี้ ส่วนตัวผมก็ชอบนะฮะ ผมชอบหนังที่มี ตัวละครเยอะๆนะฮะเล่า พวกหนังที่มีตัวละครเยอะเนี่ยมันจะสนุกเวลา เล่าประวัติ ย่อยๆของตัวละครเนี่ยเหมือนถ้ายกตัวอย่างคือหนังอย่างพวก อ่า Ocean's Eleven อะไรแบบเนี้ยที่มันจะมีฉาก flashback ถึงตัวละครต่างๆเนี่ยทีนี้มันจะเป็นเอกลักษณ์ของหนังที่มีตัวละครเยอะๆเลยมันจะสนุกตรงเนี้ย ในการแนะนำตัวละครแล้วเวลามันมาเจอกันอะไรแบบนี้อีกเรื่องนึงคือ Con Air Con Air คือหนังนักโทษแหกคุกบนเครื่องบิน อ่ามีตัวละครบ้าๆเยอะๆมันก็จะมี เล่าฉายาของตัวละครนั่นนู่นนี่มันสนุกนะหนังแบบนี้ เพราะฉะนั้น Suicide Squad ก็เป็นหนัง ที่มีตัวละครเยอะแล้วก็สนุกในช่วงต้นๆนะแต่หลังๆนี้อาจจะดู drop ๆลงไปบ้างนะครับในเรื่องความสมเหตุสมผลของ ของ เอ่อเนื้อเรื่องก็คือ ผู้ร้ายนี่โคตรเก่งเลยแล้วแม่งมาตายด้วยแค่ไอ้ระเบิดโง่ๆเนี่ยเอออะไรแบบนี้ แล้วก็ พวกนี้ก็ไม่มีอะไรพลังอะไรจะไปสู้ ผู้ร้ายได้เพราะว่าผู้ร้ายมันสเกลพลังมันระดับพระเจ้าเลยก็ว่าได้นะฮะพวกนี้แค่เอาปืนไปยิงอะไรแบบนี้มันก็เลยอาจจะดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะอันนี้ผมคิดว่าแล้วก็ตัว โจ๊กเกอร์ที่รับบทโดยจาเรดเลโต้เนี่ยเขาเล่นดีนะฮะแต่ว่าออกมาน้อยมากนะอย่างกับตัวประกอบทั้งที่ตอนแรกมีโปรโมทมา อย่างดีเลยเพราะว่าหนังน่าจะมีเหตุผลบางอย่างนะในขั้นตอนการถ่ายทำนะอันนี้ผมคิดว่านะเพราะว่า จากตัวอย่างแรกที่ผมออกมาเนี่ย หนังมันดู dark นะแล้วก็ดู ดูจริงจังนะครับ จริงจังเคร่งขรึม เออดูแล้วเหมือนเรท อาร์ เลย แต่อยู่ๆเขาก็ทาง ดี ซี เนี่ยมันเขาต้องการจะเปลี่ยนโทนหนังจักรวาลเขาให้เป็น สไตล์สดใสมากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปสู้กับมาเวลอะไรประมาณนี้หนังมันเลยคิดว่าน่าจะมีการ ตัดต่อใหม่หรือถ่ายซ่อมอะไรแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ผมความคิดส่วนตัวผมนะอาจจะ ไม่ได้ถูกต้องเสมอไปนะพูดผิดไงขออภัยนะอันนี้อันนี้เกริ่นกันมาแล้ว ก็มา ดูกันที่ตัวกล่องนะอันนี้กล่องสวมนะ กล่องสวม สวยนะครับ การออกแบบสวยนะก็มีตัวละคร มายืน เด่นๆมาเรียงกันนะส่วนตรงนี้ก็เป็นหน้าโจ๊กเกอร์นะของจาเรดเลโตอันนี้เขาบอกด้วยว่าแถมฟรีโปสการ์ด Suicide Squad ด้านในกล่อง มีสองดิสนะฮะ ตัวนี้มีทั้งเสียงไทยซับไทยนะครับ อืม เบื้องหลัง ถ้ามีสองดิสนี้เบื้องหลังเยอะแน่นอนเลยนี่ตามนี้เลยเนี่ย เออนี่ยังไม่เคยเปิดดูเบื้องหลังสักทีนะ ตัวกล่อง เหมือนกันนะครับ เหมือนตัวกล่องสวม อืมมาดูที่ของแถมดีกว่าโปสการ์ด อ๋อเป็นโปสการ์ด Character Data นี่ Killer Croc อ๋อก็มีบอก Data นะฮะนี่ดูเฮ้ยอันนี้เข้าท่าว่ะแต่ผมอ่านไม่ออกนะ อืมมาโก้ร็อบบี้ ชื่อเธอเนี่ยอ่านว่ามาโก้ร็อบบี้หรือมากอตร็อบบี้เนี่ย ฮาร์ลีควินนะครับ โจ๊กเกอร์ นี่มีบอก สถานะต่างๆนะครับ ก็เดดช็อต ฟลอยด์ลอตัน อันนี้ผมชอบมากนะ วิลสมิธแก แกเล่นหนังเท่ดีนะครับ ในเรื่องนี้ก็ยังว่าเก่ง แม่งยิงปืนโคตรเก่ง อ่า ของแถมนะฮะ อืม มาดูด้านในนะครับ มีสองแผ่นนะฮะ คือแผ่น Movie กับแผ่น Special Feature นะครับ นี่ แผ่นก็เป็นสีดำๆนะ มีชื่อเรื่อง เออ อย่างนี้ดูเรียบง่ายแล้วก็สวยงาม ด้านในนี่ก็เป็น ฉาก หนึ่งในเรื่องนะ ที่มันกำลังจะไป มันอยู่บนตึกอะ่ะ เออ แล้วกำลังจะสู้กับพวกลูกกระจอกกีกี้ ลูกกระจอกผู้ร้าย เรื่องนี้ผมชอบดีไซน์เสื้อผ้าเขานะครับ ดูมีเอกลักษณ์ดี แล้วรู้สึกว่าจะได้รางวัลออสการ์ด้วยนะ costume design ยอดเยี่ยม อืม สวยนะครับ บอกว่า เป็น ดี วี ดี สองดิสที่สวยงามนะ ผมว่าผมชอบนะครับ มา มาดูกัน Blu-ray กันต่อดีกว่า Blu-ray กล่องเหล็ก อ่า Blu-ray กล่องเหล็กนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะ ผมซื้อ ไม่ได้ซื้อมาวันแรกที่ขายนะครับ อันนี้ แต่ตอนนั้นงบน้อยนะ เลยซื้อแค่ ดี วี ดี อันนี้ผม ผมซื้อมาตอน ร้านบูมแมลงลดราคา ถ้าจำไม่ผิดนี่จะอยู่ที่ สามเก้าเก้ามั้ง หลายปีแล้ว ประมาณสองปีได้แล้ว ก็ถือว่าคุ้มนะ ตัว Blu-ray กล่องเหล็กนี่ ด้านหน้าเขาจะเป็นรูป รูปสัญลักษณ์อะเออประมาณว่าสัญลักษณ์ของตัวละครแต่ละตัวในเรื่อง อืม อันนี้ใครมั่งวะเนี่ยอ่ะฮาร์ลีควินแน่นอน โจ๊กเกอร์ เดดช็อต แล้วก็ไอ้คาตานะเนี่ย ไอ้ที่ใช้ดาบ เนี่ยเอลไดโบ อันนี้ Enchanted อันนี้ไอ้ที่ เป็นผู้นำกลุ่มอ่ะ อันนี้บูมแมลง อันนี้ใครวะ คิลเลอร์คล็อก อ่า Suicide Squad ตัว กล่องนี่ เป็นแนวแบบ ด้านๆนะครับ ด้านๆ สีโลหะโลหะนิดนึง เพราะมันแบบดูโลหะโลหะ อ่า แน่นอนแล้วมันเป็นกล่องเหล็ก ผมก็พูดไปได้นะ เออ กล่องสวยดีนะฮะ ด้านสันก็เป็นชื่อเรื่องนะครับ เอ้ย ด้านหลัง ด้านหลังมันรูปอะไรวะ อะไรเนี่ย เบล อันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว มันเป็นรอยสักหรืออะไรของใครวะ Special Security Barrack เฮ้ย อันนี้ผมลืมแล้ว คืออะไร ใครช่วยบอกที เปิดมาด้านใน อิจ๊ะ อ๋อ ผมลืม ผมเอาใบปิด นะ ใบปิดเขาจะเป็นแบบนี้ จริงๆมันอยู่ ตอนซื้อมาจะอยู่อย่างนี้นะ อันนี้ผมแกะออกมา ด้านใน รูปเอ้ย รูปเหมือน ดี วี ดี เลยนี่หว่า แต่ตัวแผ่นสกรีนคนละอย่างกับ ดี วี ดี นะ แกะยาก ตัวแผ่นสกรีนคนละอย่างนะครับ ก็มีหนัง เฮ้ย วันนี้ผมไม่รู้ว่าเนี่ย มันมีหนังสองเวอร์ชันเหรอ Extended Cut กับอะไรเนี่ย สาม ดี Only Theatrical Version เวอร์ชันฉายโรงกับเวอร์ชันเพิ่มฉาก เออเฮ้ยผมก็ยังไม่เคยดูเวอร์ชันเพิ่มฉากพิเศษเข้าไปดีนะอันนี้มีฉากพิเศษ อันนี้เวอร์ชันฉายโรง เอออันนี้น่าสนใจนะครับ ไม่รู้ว่าเพิ่มอะไรมามากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะสำหรับข้อมูล ด้านในเป็นเหมือนกับ ดี วี ดี เลยนะฮะ เออเป็นฉากเดียวกันเลย เอามาบล็อกเดียวกันเลยนะครับ โอเค มาดูใบปิดกันบ้างนะเขาบอกอะไรมั่งเนี่ย อืม Explosive Extra Task Force เบื้องหลังน่าจะ เออเฮ้ยเบื้องหลังมันจะเยอะนะ อืม ตัวหนังมี ซับและเสียงไทยนะครับครบเช่นเคยแล้ว บอกว่า ถ้าใครที่ ชอบดูเสียงไทยนะเรื่องนี้ ไม่ผิดหวังนะภาค ภาคดีนะครับแล้ว ที่สำคัญเลยคือสำหรับตัวผมนะที่เป็นแฟนหนังพากย์ไทยคนหนึ่งนะผมชอบดูหนังพากย์ไทยนะครับ ถ้าเรื่องไหนมีพากย์ไทยเนี่ยผมจะวิ่งเข้าหาก่อนเลย แล้ว เรื่องนี้พากย์ไทยสำหรับผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ก็คือตัว มีนักพากย์คนหนึ่งนะเป็นระดับตำนานเลยอันนี้ผมชอบมากเลยก็คือนักพากย์ ที่ฉันชื่อว่า คุณโอ๊ตจักริดเนี่ยนะโอ๊ตจักริดแกเป็นคนพากย์พระเอก ของค่าย ซี วี ดี เมื่อก่อนเนี่ย แล้วแกจะเป็นคนที่พากย์ตัววิลสมิธเนี่ยบ่อยๆเลยนะถ้าใครเคยดูหนัง เก่าๆนะของวิลสมิธอย่าง ไอ ดี โฟร์ Men in Black เออ อะไรแบบนี้จะต้องรู้จัก คุ้นเสียงแกมากเลยโอ๊ตจักริดแกจะพากย์พระเอกตลอดแล้วจะเป็นเสียงอีกเสียงนึงที่แกพากย์วิลสมิธบ่อยมากนะครับ แล้วเรื่องนี้ เอ่อมีช่วงนึงที่แกจะห่างหายจากการพากย์ไปฮะเหมือนแกจะป่วยนะครับแต่เรื่องนี้แกก็กลับมาพากย์นะวิลสมิธเป็นอะไรที่ผมฟินมากๆนะสำหรับคนที่ชอบดูหนังพากย์ไทยนะ อืม สำหรับผมค่อนข้างจะพอใจนะสำหรับหนัง เรื่อง Suicide Squad นะฮะ ก็ใครที่สนใจนะครับ ผมว่าน่าจะยังหาได้นะผมเห็นแวบๆอยู่ที่ร้านมูแมลงเนี่ยตัวกล่องเหล็ก ก็เอาไว้เผื่อใครอยากสะสมนะฮะก่อนที่หนัง ภาคต่อไปจะมามันจะได้เอามาวางแล้วมันดู เป็นคอลเลกชันนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับสำหรับการรับชมนะฮะคลิปของผมนะฮะก็ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ได้นะครับก็ขอบคุณนะแล้วก็สวัสดีครับผม